สวัสดีครับ วันนี้จะเอาพระกุ สองคลอง พระสมเด็จที่ฝากกรุบางขุนพรหมเขาจะเรียกว่าพระกรุสองคลอง จะมีคราบกรุให้เห็นแต่พิมพ์เป็นพิมพ์ วัดระฆังที่ท่านพุทธจารย์โตสร้างแล้วก็เอาไป ฝากกรุที่บางขุนพรหม เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะเพื่อนๆ เห็นไหม จะมีคราบกรุให้เห็นตรงเนี่ย จะ คราบกรุ จะดูคราบกรุนะเพื่อนๆคราบกรุเต็มแถวเนี่ยจะเป็นคราบกรุให้เห็น จะมีคราบกรุวัดระฆัง ที่ฝากกรุบางขุนพรหมจะมีคราบกรุ ยังมีคราบกรุเหลือให้เห็นเพราะว่าพระ คงจะแบบ คน ไปล้าง ไปทำความสะอาดแต่คราบกรุยังเหลือที่ล้างไม่ออกนะยังมีเหลือให้เห็น เนี่ยดูคร่าวๆก่อนเดี๋ยวผมจะเอากล้องส่องใกล้ๆให้ดูคราบกรุเป็นพระสองคลองที่เขาเรียกว่าพระสองคลองเป็นพระฝากกรุบางขุนพรหม จะเป็นพิมพ์วัดระฆัง เหมือนกันพิมพ์หลวงวิจารณ์ที่มีเส้นซุ้มตรงแล้วก็หักโค้งขึ้นมาโค้งแล้วก็หักโค้งลงมา องค์พระก็จะเป็นองค์นี้จะเป็นเหมือนผลมะตูมเกศทะลุซุ้ม แทงขึ้นไปทะลุซุ้ม และ คางจะแหลมๆจะมีเห็นหูแค่ลายๆองค์พระก็จะโค้งลงมาไหล่ซ้ายจะสูงขึ้นและจะเป็นคอคอดโค้งเว้ามาจะลักษณะเฉียงๆเข้านิดหนึ่งมาประสานพาดประสานกันแล้วก็เป็นข้อศอกเฉียงๆนิดหนึ่งนะเฉียงๆองค์พระเหมือนจะเอียงมาทางด้านฝั่งขวาฝั่งซ้ายเราจะเป็นฝั่งขวาองค์พระ หน้าอกจะโค้งลงมาหน้าอกจะไม่ใหญ่เหมือนกับหน้าอกรูปตัววีจะโค้งลงมา หัวไหล่ข้างซ้ายจะสูงฝ่าหัวไหล่ขวาและแหลมองค์นี้จะมีเหมือนเส้น จีวรพาดลงมา แล้วก็มาดูหัวเข่าหัวเข่านี่ก็จะโค้งมาโค้งลงมานี่จะมีปลายเท้าอยู่ ตรงซ้ายและ เข่าขวาก็ซ้อนเข้ามาข้างในมองไม่เห็น เป็นเนื้อองค์นี้เป็นเนื้อมวลสารที่ว่ามีความอ่อนนุ่มยุบตัวสูง เขียง <coughs> ฐานเขียงก็จะโค้งไปหัวโค้งขึ้นแล้วมีเส้นซ้อนเข้าไปใต้องค์พระ จะมีหัวมนๆแล้วก็ซ้อนเข้าไปใต้หัวองค์พระ อันนี้ฐานสิงห์ ฐานสิงก็ จะ เหมือนกับ ตรงนี้จะเป็นนูนๆและเป็นหัวฐานสูงขึ้นมา มีเส้นวนเข้าไปใต้ฐานฐานนี้ก็จะมีเส้นวนลงมา เหมือนกันแล้วเป็นสันแล้วก็ไหล โค้งลงมาเป็นสันแล้วก็โค้งลงมาตรงนี้จะเป็นสันสูงเพื่อนๆนี่จะเป็นสันสูงกัน อันนี้จะเป็นหัวฐานก็มีเส้น โค้งลงมานี่จะมีเส้น เหมือนจะมีเส้นอ้อมไปข้างหลังอ้อมเข้าไปใต้ฐาน ใต้ฐานเขียงข้างบน จะเหมือนกันพิมพ์วัดระฆัง นี่ ฐานหมอน จะตัดตรงๆนิดหนึ่งเฉียงนิดนึง แล้วก็ แอนนิดหน่อยแอนนิดหน่อยแล้วก็แอนโค้งขึ้นตัดเฉียงลงมาจะเฉียงไม่มากพิมพ์นี้จะเฉียงไม่มาก จะไม่มี เนื้อเกินจะไม่มีปลายออกมาจะเฉียงนิดหน่อย แล้วก็ตรงมาจะตรงมา พิมพ์นี้เนื้อจะยุบตรงกลางนี้จะเป็นรอยยุบมีรอยยุบให้เห็นเพื่อนๆมีรอยยุบให้เห็น เส้นซุ้มก็ ไม่ใหญ่มากไม่ใหญ่เท่าพิมพ์ที่หนึ่งเป็นพิมพ์อันนี้เป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้ม พิมพ์เกศทะลุซุ้ม จะ เกศทะลุซุ้มถ้า บางคนก็บอกว่าเป็นพิมพ์ของลุงพุทธนะตรงหน้า ตรงนี้จะมีเส้น เหมือนกับเส้นจีวร ที่ร่องกลางอยู่เป็นเส้นจีวรแต่ว่าเนื้อหายเหมือนกับเนื้อเส้นจีวรตรงนี้จะยุบหายเยอะ เป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มพระวัดระฆังนะ เพื่อนสังเกตดูจะ ฝั่งทางด้านซ้ายองค์พระ เนื้อจะน้อยเมื่อจะเอียงเอียงจะเป็นอย่างเงี้ยทุกองค์ เนื้อจะน้อย ฝั่ง ด้านขวาฝั่งด้านขวาเป็นฝั่งเนี้ยซ้ายเราด้านขวาเนี่ยเนื้อจะเยอะ เหมือนกับพระจะนั่งเฉียงเฉียง พระวัดระฆังจะเป็นอย่างนี้ทุกองค์ เนื้อถ้าเอา หาไม้บรรทัดวัดตรงๆเนี้ยเนื้อฝั่งขวานี่จะเยอะกว่าฝั่งซ้าย ให้สังเกตดู เดี๋ยวจะส่องกล้องให้ดูใกล้ๆเพื่อ จะให้ดูคราบกุ ดูคราบกุมีคราบกุให้เห็นนะ เป็นวัดระฆัง ฝากกรุบางขุนพรหม เห็นคราบกุไหมเพื่อนๆดูคราบกุ เม็ดมวลสารนี่เห็นชัดเจนสีเขียวสี แดงสีเขียวก็เห็นเม็ดมวลสารเยอะ หน้าอกก็มีเม็ดเขียวเม็ดแดงเม็ดดำเนี่ยองค์เนี่ยเม็ดมวลสารเยอะ มีคราบกุให้เห็น คราบกุฝังแน่นล้างไม่ออกล้างยังไงก็ล้างไม่ออกเนื้อในนี้จะมันเงา มันเงาเห็นเนื้อในที่มันเงา เนื้อจะมันออกจากในเนื้อพระที่ ได้อายุ พระที่อายุถึงว่า เห็นคราบกุไหมเพื่อนๆเห็นคราบกุ ที่ขาวๆนี่ บาง เขาก็บอกว่าเป็นคราบแคนไซต์จะเป็นคราบแคนไซต์ขึ้นให้เห็นเนื้อขาวๆผิว จะมีคราบกุคราบแคนไซต์พระที่อายุได้ก็จะประมาณนี้เพื่อนๆเห็นคราบกุนะให้ดูคราบกุชัดๆ นี่แหละคือพระสองคลอง เป็นพระฝากกรุบางขุนพรหม เดี๋ยวจะให้ดูข้างหลังเพื่อนดูข้างๆจะเหมือนข้างๆก็ทำ เป็นข้างตัดตอกเหมือนกัน ข้างตัดจากข้างบนลงล่างเหมือนกันเห็นขอบแม่พิมพ์จะมีเห็นขอบแม่พิมพ์อยู่นิดนิดนึง จะมีขอบเห็นขอบแม่พิมพ์อยู่ เนี่ยเห็นไหมเพื่อนเห็นขอบแม่พิมพ์ จะมีรอยตัด จากข้างบนลงล่าง เห็นเนื้อมวลสารจะขยื่น และจะให้ดูข้างหลังดูข้างหลังข้างหลังนี่ จะ หลุดคราบกุจะไม่ค่อยเหลือให้เห็นข้างหลัง เห็นแต่เนื้อมวลสาร รอยเนื้อมวลสารรอยปาดมีรอยปาดให้เห็นเป็นรอยปาดยุบย่นย่อเพื่อนๆดู พระที่อายุถึงเนื้อจะเป็นแบบนี้ยุบย่นย่อ ให้ดูเนื้อชัดๆเห็นมวลสารสีเหลืองสีดำสีแดงองค์เนี้ยมวลสารเยอะเพื่อนๆเนี่ยมวลสารเยอะ เต็มเลย เนื้อมวลสาร พระที่อายุได้พระที่อายุถึงยุคเขาเรียกว่าพระถึงยุค พระที่ถึงยุคจะเนื้อจะมันออกมาจากในเนื้อเพื่อนๆสังเกตดูความมันจะออกจากในเนื้อ มียุบย่นย่อหลังปูไต่จะมีเส้นปาดให้เห็น เส้นปาดจะเหี่ยว มีความเหี่ยว เนี่ยก็ประมาณนี้เพื่อนๆลองหากันดู ลองศึกษาหาดูถ้าเราไปซื้อจากเซียนใหญ่ก็ แพง เราก็ต้องหาดู นะเพื่อนๆศึกษาวิชาหาความรู้ศึกษาหลายๆคณาจารย์ เราอยากได้พระดีมาขึ้นคอ ก็ต้องศึกษา ครับ สวัสดีครับ